นั้นนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่า คุณพุทธจะเป็นแนวนี้น้องๆอยู่กับพี่ไว้
เฮ้ยโคตรหอมอ่ะ ไอ้กระชา
เฮ้ย
นั่งนี่โอ้โหพี่มีอะไร
รอดแล้ว
น่ากลัวจริงๆอ่ะ
เออ กับกับแค่เต๋าไม่ได้จับมืออย่างเดียวนะ
เออทำไมอ่ะ
เงือ พี่ทำอะไรครับ
จับหัวใจ
อ๋อ
จับใจจับใจแนวพี่บี้เลย
จับใจจับใจ
ใจหมดเลย
อ่ะ มาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่านะฮะหัวข่าวประเด็นแรกเรื่องนี้ผมเลย
ฮะ
ครับ
แฉครับคุณคชานะฮะอายเพื่อนนะฮะอายมากนะฮะชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เลยเปลี่ยนจากโค้ก
ครับ
เป็นคชา ใช่หรือไม่ครับ
มั่วครับ
มั่ว
มั่วครับ
อ๋อมั่วเหรอฮะอ๋อคือไม่ใช่นะฮะ
ความจริงมันมีอยู่ว่า
เออเล่าให้ฟังหน่อย
อยู่ว่า
ชื่อชื่อเล่นเดิมอะครับ ชื่อโค้กเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว มีใครมีใครรู้ไหมฮะว่าชื่อเล่นเดิมคือชื่ออะไรฮะ
รู้บ้าง
อ๋อชื่อน้องโค
เป็นเป็นชื่อที่คุณพ่อตั้งให้ครับผม
ก
แล้วก็พอโตขึ้นมาได้สักระยะหนึ่ง
อ่า
ระยะหนึ่งระยะหนึ่งสักประมาณ
นี่พ่อแม่เลี้ยงด้วยอะไรเนี่ย
สักประมาณอ่าสิบเจ็ดมั้งผมจำไม่ผิดแม่ก็บอกถึงเวลาของแม่แล้วใช้ชื่อพ่อมาเกือบครึ่งชีวิตแล้ว
เออ
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
สิบเจ็ดนี่ครึ่งชีวิตแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อคือเหมือนแบบว่าพ่อใช้สิทธิ์ไปแล้ว
ไม่ พ่อใช้สิทธิ์ของพ่อไปแล้ว
อ่าพอสิบเจ็ดแม่มาบ้าง
อ๋อ ครับ
บอกเอาชื่อแม่บ้างแม่ไปหาชื่อมาเลยครับ
เออ
สุดท้ายก็มาลงตัวที่ชื่อคชา
เออ
เพราะคชาแปลว่าช้าง
อ๋อ
อ๋อเพราะอะไรทำไมถึงอยากให้เป็นช้างครับ
แม่บอกว่าช้างหมายถึง
เออ
ทุกก้าวที่ก้าวหมายถึงความมั่นคงและแข็งแรง
โอ้โห
อีกสิบเจ็ดปีข้างหน้าเขาจะชื่อคชสารนะครับ ลองดูแล้วกันนะฮะก็ก็ยังเป็นแนวนี้อยู่
ฮะ แล้วแล้วอีกยี่สิบห้าปีทรงเจ้าอยู่แถวอยุธยา
อ๋อนี่คือที่มาคือชื่อโค้กจริงยอมรับ
ใช่ครับจริงครับ
อ่าพอสิบเจ็ดปีที่ผ่านมานั้นก็คุณแม่บอกอยากให้ชื่อคชา
อยากให้ใช้ชื่อแม่บ้าง
อ่า
เออแล้วจะมีใครจะมาขอโควต้าอีกไหมครับเนี่ย
ผมผมว่าพอแล้วครับ
นะฮะเปลี่ยนบ่อยมันคงไม่ไหว
พี่ชายพ่อน้องชายแม่อะไรเงี้ยไม่มีนะ
เออ
ไม่มีครับไม่มีแล้วครับ
แล้วชอบไหมแล้วชอบชื่อโค้กหรือว่าชื่อคชามากกว่ากัน
เออ
ผมชอบทั้งสองชื่อครับเพราะเป็นชื่อที่พ่อกับคุณแม่ตั้งให้
อ๋อ
เออแล้วแล้วทุกวันนี้ยังมีเพื่อนเรียกโค้กอยู่ปะ
นี่นี่
มีเพื่อนเก่า
มีเหรอเพื่อนเก่า
อ่า
ตอนไปเตะฟุตบอลที่สนามไม่ได้เจอกันนานแล้วพอจะกลับบ้านเออทักทายเฮ้ยเจอกันนะโค้ก
เออ เออ
ฮะ แล้วไม่คุ้นแล้วอะอะไรเงี้ยเพราะคนแบบเรียกคชามันติดแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ก็
เนาะ
เออแต่ก็น่ารักเวลาใครพูดขอโค้กหน่อยขอโค้กหน่อย
ไปใช่
ขอโค้กโค้กหน่อย
เออ
แล้วเวลาพี่เต๋าเขาเรียกเขาเรียกเราอะไรอะ ฮะเฮ้ยเฮ้ย
ยังยังยัง
เดี๋ยว
อะไรครับ
นี่ใครเหยียบเท้าหรือเปล่า
เออ โดนหยิกโดนหยิก
เนี่ยอย่างเวลาแบบเวลาพี่พุทธกับพี่ชอนอะไรเงี้ยเรียกกันก็จะไม่เรียกชื่อนะแต่เรา
เออ
เรียก
ไม่รู้ว่าของ
เรียกเรียกอะไรครับ
ของคชาของเต๋าเนี่ยเขาเรียกอะไรอย่างของพี่พุทธเรียกพี่ชอนว่าตัวเอง
เด็กเด็กๆโทรหาพี่พูดว่าเบบี้
โอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ย ผมเป็นผู้ชาย
เอาแล้วครับผมมืออะไรอย่างนี้เลย
อ๋อโทษโทษนะฮะเต๋าแล้วเต๋าเขาเรียกเราว่าอะไร
เออเต๋าเขาเรียกว่าอะไรครับ
ปกติก็เรียกคชาครับบางก็เรียกชามีเรียกสั้นเรียกยาว
นะฮะ ไอชามีไหม
บางครั้งชานะ
อ๋อนี่สนิทสนิทกันจริงเลยสนิท
สนิทก็จะมีชื่อสร้อยชา
สนิทสนิทกัน
เออ
ดึกดึกชาชา
เฮ้
นั่งฝั่งไหนดีวะ
โอ้ my god คชาบอกว่านั่งตรงไหนก็ไม่ปลอดภัย นั่งในใจพี่ดีกว่าปลอดภัย
ผมว่าน่ากลัวสุดน่าจะเป็นคุณนะ
ไม่ต้องทวิตเตอร์มานะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่ต้องทวิตเตอร์มาถามนะครับไม่มีอะไรจริงนะฮะอ่ะข่าวแรกเราเคลียร์ไปเรียบร้อย
เออ เออ
มาถึงข่าวที่สองนะครับ
เออ
พี่คชาครับ
ครับผม
พาดหัวข่าวนี้ Gossip Star นะฮะ ยังต้องแบบขอข่าวนี้ไปลงนะฮะ แต่ว่าเราต้องขอมาออน OIC ก่อนนะฮะ
ครับผม
เออ
จริงหรือไม่ว่าคชานั่งรถตู้แต่ใส่หมวกกันน็อกครับ
เฮ้ย
อ๋อใส่อยู่คชาครับมา OIC ช่วยถอดหมวกกันน็อกด้วยฮะ
มันไม่มันไม่ใช่หมวกกันน็อกครับพี่
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นมันเป็นทรงผม
มันคือทรงผม
อ่ามันเป็นทรงผม
เออ
ก็มีแฟนคลับเนี่ยแหละครับแซวกันเวลาไปออกงานต่างจังหวัดผมก็ต้องนั่งรถตู้ไป
อ่า ครับ อ่าอ่า
เออ
ถอดถอดหมวกว่างถอดหมวกก่อนใส่หมวกกันน็อกทำไม
ทำไมเขาไม่มองว่าเป็นแฟชั่นทำไมต้องมองเป็นหมวกกันน็อกเนี่ย
เออ
เออ
แต่ตัดมาเริ่มชินแล้วใช่ไหมกับทรงทรง
ชินแล้วครับ
ฮะ
นี้
ครับผม
พี่ว่ามันก็แนวดีนะ
เคยแบบ เออผมว่าแนวดีนะมีคนแบบเคยขอแบบไปทำต้มยำอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
เออไม่ได้ไม่ได้เห็นนะ
อ๋อ
ไม่ได้เห็นคือบอกบอก
ล้อเล่นเลย
reference นิดนึงว่าเลียนแบบจากอะไรอะครับเห็นบอกว่าได้ได้ทรงนี้แรงบันดาลใจมาจากของที่เราสะสมหรือว่าไงครับ
เออ เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดภาคไหนเฮ้ย
เอ็ดเวิร์ดไหนอะ
ฮะ
แสดงว่าพี่ไม่ได้ดู เอ็ม วี ใช่ไหม
ไม่
ลองไปดูซะแล้วจะรู้ว่าทำไมเหมือนเอ็ดเวิร์ด
แล้ว
มีแรงบันดาลใจมาจากเอ็ดเวิร์ดเหรอ
อ่ะเดี๋ยวดู เดี๋ยวเรามีเดี๋ยวเรามีพูดถึง เอ็ม วี ด้วยแต่ว่าเมื่อกี้พาดหัวข่าวนี้ไม่ใช่พาดหัวข่าวจริงๆผมล้อเล่นผมล้อเล่นนะฮะพาดหัวข่าวจริงๆคือคชาดังแล้วหยิ่งเออนะฮะชอบทำหน้า
ครับไม่ไม่ครับผม
ไร้อารมณ์แล้วก็ทำหน้าเดิมหน้าเดียวแล้วก็เมินใส่แฟนคลับครับผม
เฮ้ยนี่มันมีหลายอารมณ์เลยนะมีหน้าไรเออดัง
ดังแล้วยิง
เออดัง
แล้วหญิงหน้าไร
อ่าดังแล้วยิงก่อน
แล้วหยิ่ง
อารมณ์เมินใส่แฟนคลับ
หน้าไร้อารมณ์ ดังแล้วยิงจริงไหมไม่จริง
ไม่จริงจริงเปล่า
ที่ว่าดังแล้วหญิงไม่ใช่แต่ดังแล้วตบเนี่ยตบเนี่ยใช่นะฮะ
เอ่อเตรียมกันด้วยนะเขาเลย
เอาแค่อันแรกก่อนแล้วกันครับดังแล้วยิงไม่จริงนะก็
อ่าดังแล้วหยิ่ง ไม่จริง
ผมก็ยังมีเข้าไปทักทายแฟนคลับใน
เออ
Twitter เป็นประจำผมยังโดนพวกเขาแซะเป็นประจำอยู่เลย
อ่า
ก็คือมีการคุยกันก็คุยกันปกติแต่ผมจะไม่เคยสู้พวกเขาได้เลย
เพราะเขาเยอะเพราะเขาเยอะ
เขาก็ลุมครับ
เขาลุมเขาลุมนะฮะไม่เอาไม่ลุมนะครับอย่าทำร้ายผู้ชายตัวเล็กของผม ไม่หยิ่งเคลียร์
เออ เออ
เคลียร์ครับ
ห่วงเนื้อห่วงตัวไหมฮะเวลาแบบเจอแฟนๆ
โอ้ยถ้าเราห่วงแล้วเราจะยื่นมือไปแตะทักทาย ใจเย็นๆครับ
คุณพุทธเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ผม
ไม่เจอนานเปลี่ยนไปเยอะ
ในจุดในจุดที่วันนี้น้องชอนมาทางหล่อพี่ก็ต้องไปทางนี้แหละ ครับนะฮะอ่ะไม่หยิงนะครับแล้วชอบทำหน้าเดิมหน้าเดียวนี่คือยังไงครับ
เออนี่คืออะไรอ่ะ
ทำหน้าเดิมหน้าเดียวคือยังไงมันน่าจะเป็น เวลาผมอยู่คนเดียวใช่ไหมครับหรือเวลาเดินไปไหนมาไหนหน้าผมก็จะ
อ่าอ่า นะฮะ เวลาแบบ
คือคิดอะไรอยู่หรือ
นั่งรถตู้ไปรถตู้จะเสยรถสิบล้ออยู่แล้ว คนอื่นแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคชา
สวดมนต์แล้ว
ไม่มีไม่มีอ๋อ
อ๋อเป็นคนคือจริงๆเป็นคนหน้านิ่งๆ เวลาแบบไม่ได้เจอใครอะไรเลย
ส่วนส่วนใหญ่ที่เขาเห็นก็จะเป็นหน้านิ่งๆครับแต่ถามว่าผมมีหลายอารมณ์ไหมผมก็มีหลายอารมณ์มีสนุกมีเฮฮามีกวนมีเกรียนครบ
อ่า อ่า แต่ผมว่าเขาไม่ได้หน้านิ่งอย่างเดียวด้วยนะหน้าอะไรรู้ไหมฮะ
เอาเหรอ หน้าอะไรฮะหน้า
น่ารัก เฮ้ย
พี่พุทธเชื่อผมมา
ออกเบรกออกเบรกพอ
มาแล้วต้องเอาไอ้สุดพี่พุทธ
อ่า
คืออย่างนี้หลาย ๆ คนบอกว่าน้องหน้านิ่ง เราอยากพิสูจน์หน่อยว่าทำหน้าอะไรได้บ้าง
อ่า
สักสามหน้าให้คุณพุทธเป็นคนตั้งโจทย์
เอาหน้าที่แบบแฟนๆไม่เคยเห็นดีกว่าเนาะ